ไอเทมพิเศษสุด cute จากพวกเรา มีแล้วแจ็คพอตแน่นอน
PUBG Mobile x 4EVE ที่หนึ่งในใจฟีฟเลย
สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่อง BrimyTactical นะครับ และในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม PUBG Mobile นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับชุดคอลเลกชันใหม่ของ 4EVE นะครับผมนี่ เป็นไงอย่างสวย อันนี้คือต้องบอกกันว่าเป็นชุดฟรีนะครับ แจก 3 วันนะ พร้อมกับวิกผมนะครับ นี่เป็นผมเปียนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าชุดนี้เป็นชุดของ member คนไหนนะถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นน้องพันหรือไม่ก็น้องอาอาย นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นน้องฝ้ายอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นชุดของไอโจเปล่าโจลินอะไรเงี้ย นั่นแหละอันนี้ผมก็ไม่รู้นะโอเค ครับมา คือต้องบอกกันว่าผมห่างหายกับเกมนี้ไปนานมากนะฝีมืออาจจะตกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกัน โหมดที่ผมเล่นเหมือนเดิมครับเออร์เรนเจนนะครับผม แล้วก็ เล่นคนเดียวไปนะครับไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับผมโอเคเริ่มมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับ โอเคเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดูดิลงไหนดี โอ้ยมาตรงนี้ซะด้วยงั้นลงโบสถ์ตรงนี้แล้วกัน มันลงใกล้กว่าเราอ่ะมันลงใกล้กว่าเรา วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โหแล้วลงโคตรไกลเลยไม่น่ารีบโดดเลย ว่ายนั้นไม่น่าจะฟาร์มหมดแล้วมั้งน่ะ อ้าวทำไมมันวิ่งมานี่วะ เดี๋ยวนะมึงวิ่งมานี่ทำไมอ่ะ มึงวิ่งมายิงกูเหรอเดี๋ยวพึ่งดิ ใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิกูยังไม่มีปืน โอ้ยโอ้ยมันยิงไล่หลังมันยิงไล่หลัง เฮียแม่งไล่ต่อทีละนิดทีละนิดไอ้นี่แม่งได้เอ้ยมีรถตรงนี้โอเคดีดีดีจำไว้จำไว้ โอ้ยโอ้ยเฮียมันยิงกูมันยิงกูเดี๋ยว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 เก็บมาเก็บมาโอเคโอเควิ่ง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 เดี๋ยวเดี๋ยวหาปืนก่อน เชี่ยมาถึงบอทแม่งเอาเลยว่ะบอทแม่งกวนตีนนะเนี่ย มากูมีปืนแล้วมาไหนไหนไหนมึงยิงกูเหรอเมื่อกี้ นี่นี่นี่ยิงกูไอ้สัตว์ทะลึ่ง เก็บมา เก็บมาครับ แหมมีการยิงกูด้วยนะ กินเลือดก่อน จะตายแล้ว แถวเนี้ยถุงเลือดเยอะมากแถวเนี้ย สบายละใช้เลือดได้สบายละแถวเนี้ย เก็บมาให้หมดครับเสื้อเกราะอะไรพวกนี้เก็บมาให้หมด เป่าทรงเป่าสองเก็บมาครับ เก็บมาให้เหลือเลยเก็บหมวกมาโอเค ว้าวถุงเลือด โอ้เยี่ยมเยี่ยม ดีดีดีได้ของดีมาเยอะเลย โอ้โหถุงเลือดแม่งโคตรเยอะแถวเนี้ย เฮ้ยคูณ2ว่ะเยี่ยมกูได้คูณ2แล้วมาของดี มีระเบิดมีเลือดว่ะแถวนี้ เชี่ยเลือดโคตรเยอะอ่ะ นี่มันแหล่งฟาร์มของเลยปะเนี่ย เก็บเลือดมาครับหลักๆคือเราต้องเก็บเลือดมา เผื่อต้องใช้ในยามคับขัน กระเป๋ากูก็จะเต็มแล้วอะเต็มโคตรเร็วเลย บัตรคืนชีพมีบัตรคืนชีพด้วย โอเคลง มี M4 ไหมแถวเนี้ยน่าจะมีดิ โพชิงกิน่าจะมี M4 ดิ แต่มี red dot มี red dot มีคูณ3เฮ้ยเจอคนเจอคนมีคนมีคน ระเบิดแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะสัตว์ข้างหลังก็เข้าไอ้เหี้ยเยอะจังวะ อยู่ไหนอะมึงโผล่มาดิ โผล่มาไอ้สัตว์โผล่มาเอาระเบิดไประเบิดชิ่งอีกเวรกรรม ล่วงไปมึงอะรีโหลด ตัวบนบ้านเห็นนะตัวนึงอะ กูเห็นนะ เดี๋ยวเก็บตัวบนบ้านกันดิตัวบนบ้านแม่งเห็นอยู่นะเมื่อกี้แวบๆวิ่งขึ้นไปไหนแล้วไม่รู้ อยู่บนบ้านปะเนี่ยเอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้าไม่ได้อยู่บนบ้านเหรอเมื่อกี้เห็นแวบๆวิ่งไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไงข้างหลังเราข้างหลังเรา มันวิ่งออกประตูนี้เฮ้ยใครวะตกใจหมด รีโหลด โอ้โหไม่มี M4 ให้เลยเหรอวะ ให้ตายเถอะ M4 ก็ไม่มี แถวนี้รู้สึกว่าจะมีคนฟาร์มไปแล้วนะ เฮ้ยใครวะน่ะเห็นนะแวบๆแค่ยิงติดหินในสัตว์ รีโหลด เหมือนข้างบนนี้จะมีนะตัวหนึ่งเห็นอยู่หรือเปล่าไม่รู้ใช่ป่ะนะเห็นแวบๆมันวิ่งไปไหนแล้ววะ วิ่งเข้านี่ใช่ไหมเมื่อกี้ มีถุงเลือดว่ะเก็บมา แน่อยู่ข้างบนเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนวะ แหนมึงจะตุ๋ยกูเหรอแหมเห็นนะเว้ย ไม่ต้องมันเนียนครับ ไม่ต้องมันเนียน reload อุ้ยโดนยิงรถโดนยิงรถเดี๋ยว หาปุ่มกดลงไม่เจอไหนอะโผล่มาดิเห็นเอ้ยนี่ไงนี่ไงหัวแตกครับ reload แหมดีนะเห็นทัน โอ้ไม่มี M4 กะอะไรวะ เดี๋ยวเราจะไปแถวสคูกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าสคูเนี่ยจะมีคนหรือเปล่า เนี่ยกูเผลอกดลงแยะอะไรวะ โอ้ย เอาปุ่มลงรถมาไว้ทำไมตรงนี้วะเนี่ย เนี่ยผมชอบหัวร้อนก็แบบนี้แหละ มันหัวร้อนตรงที่แบบปุ่มแม่งใสเกินอ่ะ ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีคนหรอกมั้ง ใส่เก็บเสียงใส่กันอะไรวะปืนพกเหรอ อ๋อ reload ว้าวข้างบนนี่ของโคตรเยอะ เดี๋ยว M4 ผมแต่งอะไรอ๋อใส่กิฟไฟแบบ ใส่กิฟไฟสั้นนะครับ แถวนี้ไม่มีคนเลยเหรอวะ คนน้อยจัง ตอนนี้เหลือ20คนครับ โอ้ยเฮียเฮียเฮีย นึกจะโผล่มาก็โผล่มา โอเคล่วง reload นึกจะโผล่มาก็โผล่มาอะไรวะเนี่ย ดีนะไม่ตายกินเลือดก่อน ไหนดูดิมีปืนอะไรมาบ้างโอ้โหแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยเหรอวะบอทแม่งเลย อะไรครับเนี่ยเอ้ยแต่บอทแม่งยิงเจ็บอยู่นะ นี่ขนาดผมใส่เกราะสามแม่งยิงโคตรเจ็บเลย ตรงนั้นมีโรงงานอุตสาหกรรมครับ ไกลๆนู่นนะโรงงาน โอ้โหวงอีกเยอะเลย แล้วมันไปแถวฟาร์มด้วยนะ แล้วแถวฟาร์มผมก็เพิ่งมาด้วยนะเมื่อกี้ ยิงใคร ยิงใครเมื่อกี้เฮียยิงไม่โดน โดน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  โผล่มาโผล่มา ล่วง หัวแตกครับ ดังเป้งเลยเมื่อกี้ reload โอเค เป็นงานเป็นการครับ ไหนดูดิ ปืนอะไร โอ้ย ที่เสริมแม็กว่ะ เยี่ยม โอ้โห แล้วแบบ ล่อนมาโคตรไกล นี่ไง พูดถึงก็มาแล้วนี่ไง หมอบรอครับ เห็นนะ เห็นนะ ไม่ต้องแอบกูหรอก โดน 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 โดนล่วงครับผม รีโหลด เป็นหนอนชายคานก่อน <laughs> ยังไงครับ มีปัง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 ข้างหน้าว่ะ ขอไปแจมเลยแล้วกัน ขี้เกียจอยู่ตรงนี้แล้ว เนี่ยกูเผลอกดลงเงี้ย เฮ้ย ไม่จำเลย ปุ่มแม่งอยู่นี่ มา กูมาบวกแล้วมา กูขี้เกียจรอแล้ว มา มึงอยู่ไหนกัน นี่ไง แหม ยังมีอีก ยังมีอีก มันยังมีโป๊ะป๊าโป๊ะป๊ากันอยู่ข้างบนครับ เหลือแค่4คนเท่านั้นฮะ เราก็จะได้กินไก่แล้ว คือจริงๆผมตายผมก็ไม่เสียใจนะ เพราะผม top five แล้วตอนเนี้ย อยู่ที่5แล้วนะ จริงๆอยู่ที่10ก็ยังดีนะครับ เพราะว่ารางวัลผมก็จะได้นะ อ้าว วงแม่งอยู่นี่นี่หว่า มันยิงกันตรงไหนวะ มี airdrop อยู่ขวามือครับ แม่งยิงกันอยู่ในวงนี้เอง นั่นไงเห็นแล้ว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  มันนั่งแอบเพื่อนมันอยู่ ล่วงไปครับ reload มานั่งแอบอะไรเรา แหมมานั่งแอบมันก็โดนไงครับ อีก2คนครับนี่กำลังวิ่งมา นี่ไงหัวแตก reload เหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียว <laughs> มา เหลือคนเดียวอยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหลกูอยู่ตรงนี้เลยอยู่ไหนเอ่ย เรียบร้อยนี่ไง <laughs> winner วู้ ฉลองหน่อยดิ เย้ <laughs> วู้ชนะเว้ย ไปครับ ได้กินไก่แล้วเว้ยเย็นนี้ โอ้โห ดำเนินต่อครับ ต่อไปเลย รางวัลได้อะไรกินไก่ เอาเลยครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับแมตช์ในรอบนี้นะครับ ผมก็ได้กินไก่เป็นที่เรียบร้อยนะเล่นคนเดียวนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหากใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ